สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินบ่อยๆนะครับ แต่เออ อาจจะยังไม่เคลียร์ว่ามันคืออะไรกันแน่ ก็คือเรื่อง S&P ห้าร้อย ครับ เราจะมาดูกันแบบง่ายๆเลยนะครับ ให้คนที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับเรื่องหุ้น เรื่องกองทุนเนี่ย พอจะเห็นภาพตามได้ครับ
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันว่าเจ้า S&P ห้าร้อย ที่เขาว่าเป็นเหมือนตัวแทนเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ย มันคืออะไร สำคัญยังไง มีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็เอ่อมีอะไรที่เราควรรู้ก่อนตัดสินใจนะคะ
ครับผม เริ่มเลยนะครับ S&P ห้าร้อย เนี่ย ไม่ใช่ชื่อขนมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ชื่อเต็มๆก็คือ Standard and Poor's ห้าร้อย นะครับ มันคือดัชนีหรือตัวชี้วัดที่รวมเอาหุ้นของบริษัทใหญ่ยักษ์เลย ห้าร้อย บริษัทในอเมริกาครับ ที่เขาคัดมาแล้วว่าใหญ่จริง สภาพคล่องดี มีกำไร
ค่ะ ลองนึกภาพเหมือนเรามีตะกร้าใบใหญ่อยู่ใบหนึ่งแล้วในนั้นก็ใส่หุ้นบริษัทที่เราคุ้นๆชื่อกันดี อย่างพวก Apple เอย Microsoft เอยหรือแบบ Google Facebook อะไรแบบนั้นนะคะ
อ๋อ คือรวมบริษัทดัง ๆ ที่เราใช้สินค้าหรือบริการเขาอยู่แล้วนี่เอง
มันเยอะมากค่ะ ประมาณเออแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของตลาดหุ้นอเมริกาทั้งหมดเลย
โอ้โห แปดสิบเปอร์เซ็นต์เยอะมากนะครับ
ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเวลาดัชนี S&P ห้าร้อย มันขยับขึ้นหรือลง คนก็เลยมักจะมองว่ามันสะท้อนภาพรวมเศรษฐกิจหรือว่าตลาดหุ้นของอเมริกาได้ค่อนข้างดี แล้วก็เป็นดัชนีแบบที่เรียกว่า market cap weighted ด้วยนะคะ คือบริษัทไหนใหญ่มาก ๆ อย่าง Apple หรือ Microsoft เนี่ย การขึ้นลงของหุ้นเขาก็จะมีผลกับดัชนีมากกว่าบริษัทที่เล็กกว่าใน ห้าร้อย ตัวนั้นค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือบริษัทใหญ่มีน้ำหนักเยอะกว่า แล้วทำไมคนถึงฮิตลงทุนใน S&P ห้าร้อย กันจังเลยครับ มีดีอะไรเหรอครับ
ข้อดีหลักๆ ที่คนพูดถึงกันเยอะเลยนะคะ ก็คือเรื่องการกระจายความเสี่ยงค่ะ
กระจายความเสี่ยง
ใช่ค่ะ คือแทนที่เราจะไปเลือกหุ้นเองตัวเดียว สอง ตัว ซึ่งมันก็เสี่ยงโละถ้าเกิดเลือกผิดตัวหรือบริษัทนั้นมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย การลงทุนใน S&P ห้าร้อย ก็เหมือนกับว่าเราได้ลงทุนในบริษัทชั้นนำ ห้าร้อย แห่งไปพร้อม ๆ กันเลย ซึ่ง ห้าร้อย บริษัทนี้มันก็มาจากหลายธุรกิจ หลายอุตสาหกรรมมากๆ ค่ะ ทั้งเทคโนโลยี การเงิน สุขภาพ สินค้าอุปโภคบริโภค คือมันหลากหลาย ช่วยลดความเสี่ยงไปได้เยอะ ถ้าเกิดอุตสาหกรรมไหนมีปัญหาค่ะ
อ๋อ เหมือนเราไม่ได้แทงม้าตัวเดียว แต่เราลงทุนในม้าเก่งๆ หลายตัวพร้อมกัน อะไรแบบนั้นไหมครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วอีกอย่างคือเรื่องผลตอบแทนระยะยาว
ผลตอบแทน
ค่ะ คือจากข้อมูลในอดีตนะคะ ต้องย้ำว่าในอดีตนะ S&P ห้าร้อย เนี่ยให้ผลตอบแทนเฉลี่ยระยะยาวที่ค่อนข้างดีเลยค่ะ อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี
สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ใช่ค่ะ แต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นค่าเฉลี่ยระยะยาวมากๆนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกปีจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์เป๊ะๆ บางปีก็อาจจะติดลบหนักๆ ก็มี บางปีก็อาจจะบวกเยอะกว่านั้น มันมีความผันผวนอยู่แล้วค่ะ
ครับครับเข้าใจครับว่ามันมีขึ้นมีลง
ค่ะ แต่ด้วยผลตอบแทนระยะยาวที่มันน่าสนใจนี่แหละค่ะ เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่นักลงทุนระดับตำนานอย่างวอร์เรน บัฟเฟตเขาถึงแนะนำนักลงทุนทั่วไป โดยเฉพาะคนที่ต้องการลงทุนระยะยาวเนี่ย ให้ลองพิจารณากองทุนดัชนี S&P ห้าร้อย เพราะมันง่ายไม่ซับซ้อน แล้วก็เอ่อค่าธรรมเนียมมักจะต่ำกว่ากองทุนแบบอื่นด้วยค่ะ เคยมีเรื่องเล่าว่าเขาเคยพนันกับผู้จัดการกองทุน hedge fund ด้วยนะคะ ว่าในระยะ สิบ ปี S&P ห้าร้อย จะให้ผลตอบแทนดีกว่า แล้วเขาก็ชนะจริง ๆ ค่ะ
โห มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอครับ น่าสนใจจัง งั้นถ้าเราอยากลงทุนแบบนี้บ้างล่ะครับ ต้องไปไล่ซื้อหุ้นเอง ห้าร้อย ตัวเลยไหมครับ คงไม่ไหว
<laughs> ไม่ต้องเลยค่ะ สมัยนี้ง่ายกว่านั้นเยอะค่ะ เราสามารถลงทุนผ่านสิ่งที่เรียกว่ากองทุนรวมดัชนี Index Fund หรือ E T F Exchange Traded Fund ที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อลอกเลียนแบบผลตอบแทนของ S&P ห้าร้อย ได้เลยค่ะ
กองทุนรวมดัชนีกับ E T F
เหมือนเราซื้อขายหุ้นตัวหนึ่ง ราคาขยับตลอดวันซื้อขาย ส่วน Index Fund ปกติแล้วจะซื้อขายได้วันละครั้งตามราคาปิดสิ้นวันค่ะ แต่ทั้งสองแบบเนี่ยข้อดีคือใช้เงินเริ่มต้นไม่สูงมาก นักลงทุนทั่วไปเข้าถึงได้ แล้วก็ค่าธรรมเนียมโดยรวมมักจะต่ำกว่ากองทุนประเภทที่ต้องมีผู้จัดการกองทุนมาคอยเลือกหุ้นให้ หรือที่เรียกว่า Active Fund นะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเราไม่ต้องไปเลือกหุ้นเอง ให้กองทุนจัดการตามดัชนีไปเลย แล้วค่าธรรมเนียมก็ถูกกว่าด้วย
ใช่เลยค่ะ พวก E T F ดัง ๆ ที่อิง S&P ห้าร้อย ก็อย่างเช่น SPY I V V VOO อะไรพวกนี้ค่ะ นักลงทุนไทยก็สามารถลงทุนได้นะคะ ผ่านบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน บลจ หรือเดี๋ยวนี้ก็มีแอปพลิเคชันลงทุนต่างๆ ที่มีกองทุน S&P ห้าร้อย ทั้งแบบไทยและแบบลงทุนตรงไปต่างประเทศให้เลือกเยอะเลยค่ะ
สะดวกขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย แต่มันมีแต่ข้อดีเลยหรือเปล่าครับ หรือมีอะไรที่เราต้องระวังบ้าง
มีแน่นอนค่ะ อันเนี้ยสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ อย่างแรกเลยคือต้องจำไว้เสมอว่าผลตอบแทนในอดีตไม่ได้การันตีผลตอบแทนในอนาคตนะคะ
อ่า อันนี้คลาสสิกเลยครับ
ใช่ค่ะ ตลาดหุ้นมันมีความผันผวน มีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกติ ถึงแม้ S&P ห้าร้อย จะดูแข็งแกร่งในระยะยาว แต่ก็เคยมีช่วงที่ปรับตัวลงแรงๆ ขาดทุนหนักๆ เหมือนกัน อย่างเช่นตอนวิกฤตปี สองพันแปด หรือช่วงโควิดระบาดใหม่ๆ ปี สองพันยี่สิบ ก็ลงไปเยอะค่ะ
หมายความว่าถ้าจะลงทุนก็ต้องเป็นเงินเย็นจริง ๆ แล้วก็ต้องมองยาวๆเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ เหมาะกับคนที่ลงทุนระยะยาวจริง ๆ คืออย่างน้อยๆ ก็ ห้า ปี สิบ ปีขึ้นไป แล้วก็ต้องเป็นคนที่ยอมรับความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาหุ้นได้ในระดับหนึ่งนะคะ ถ้าเห็นพอร์ตแดงแล้วใจสั่นอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่
ครับครับต้องเข้าใจธรรมชาติของมันก่อน
ค่ะ แล้วก็อีกประเด็นคือ แม้ว่าจะบอกว่ากระจายหุ้น ห้าร้อย บริษัท แต่จริง ๆ แล้วมันก็ยังมีการกระจุกตัวอยู่บ้างเหมือนกันนะคะ
กระจุกตัวยังไงครับ
คืออย่างที่บอกว่ามันเป็นดัชนีแบบ market cap weighted ใช่ไหมคะ บริษัทใหญ่มีน้ำหนักเยอะ ทีนี้ปัจจุบันเนี่ย หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีใหญ่ ๆ ไม่กี่บริษัท เช่น Apple, Microsoft, Amazon, Alphabet พวกนี้รวมๆกันแล้วมีน้ำหนักในดัชนีค่อนข้างสูงมากค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีมีปัญหา หรือโดนควบคุมอะไรแรงๆขึ้นมาเนี่ย ดัชนี S&P ห้าร้อย ก็อาจจะได้รับผลกระทบมากกว่าที่คิดได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ คือถึงมี ห้าร้อย ตัว แต่ตัวใหญ่ ๆ ไม่กี่ตัวก็มีอิทธิพลเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับนักลงทุนไทยอย่างเราๆนะคะ ก็มีอีกความเสี่ยงหนึ่งที่ต้องไม่ลืมเลย ก็คือความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนค่ะ
ค่าเงินบาทใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะเราเอาเงินบาทไปแลกเป็นดอลลาร์เพื่อลงทุนใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าตอนเราจะขายเอากำไรกลับมา แล้วค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นพอดีกำไรที่เราควรจะได้เป็นเงินบาทมันก็จะลดลงไปได้ค่ะ หรือกลับกัน ถ้าบาทอ่อนเราก็ได้กำไรเพิ่มขึ้น เรื่องนี้ก็ต้องพิจารณาด้วย
ครับครับ เป็นอีกปัจจัยที่ต้องดูประกอบด้วย
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลย S&P 500 ก็เป็นแค่ทางเลือกหนึ่งในการลงทุนนะคะ ไม่ใช่ว่าดีที่สุดหรือเป็นคำตอบสำหรับทุกคน การกระจายการลงทุนไปในสินทรัพย์อื่นๆ บ้าง เช่น ตราสารหนี้หรืออสังหาริมทรัพย์ หรือลงทุนในตลาดหุ้นภูมิภาคอื่น ก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่ค่ะ เพื่อการกระจายความเสี่ยงโดยรวมที่ดี
ชัดเจนเลยครับ สรุปก็คือ S&P 500 เนี่ย เป็นเหมือนประตูบานหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นลงทุนระยะยาวในหุ้นบริษัทชั้นนำของอเมริกา มีการกระจายความเสี่ยงในตัวระดับหนึ่ง เข้าถึงง่ายผ่านพวกกองทุนรวมหรือ อี ที เอฟ แล้วก็มีประวัติผลตอบแทนระยะยาวที่ อืม ใช้ได้เลย
ใช่ค่ะ แต่ก็อย่างที่ย้ำไปนะคะ ต้องเข้าใจความเสี่ยง เข้าใจความผันผวนของมัน ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจ แล้วก็ต้องดูด้วยว่ามันเหมาะกับเป้าหมาย และระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้จริง ๆ หรือเปล่า
ครับผม
มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันเล่น ๆ นะคะ คือพอเราเข้าใจธรรมชาติของดัชนีอย่าง S&P 500 แล้วว่า เออ มันมีทั้งโอกาสเติบโตระยะยาวนะ แต่ระยะสั้นมันก็ผันผวนได้ตลอดเวลาแบบนี้เนี่ย มันจะช่วยให้เรามองข่าวเศรษฐกิจต่างๆ เช่น ข่าวธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเขาจะขึ้นดอกเบี้ย ลดดอกเบี้ย ด้วยมุมมองที่ต่างไปจากเดิม หรือเข้าใจผลกระทบต่อเงินลงทุนของเราได้ดีขึ้นบ้างไหมคะ ลองเอาไปคิดต่อยอดกันดูได้ค่ะ